เฮ้ยใครอ่ะ คุณ ThaiTay นี่นะเอ้ยแล้วบุกเลยเหรอ เฮ้ย เล่นเร็วเกิน ThaiTay มาเล่นเร็วเลยอ่ะอ่าสวัสดีครับก็อยู่ช่อง Petechee เช่นเคยนะผมอยู่ในเกม Red Alert Online นะครับ Map Oil ไปเรามาลุยกันต่อนะ หลังจากเล่นเกมเมื่อกี้ไปชั่วโมงหนึ่งครับ โคตรนานอ้าวค้างเร็วเกิดอะไรขึ้น ทางบ้านนอกบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ฝั่งข้างบน รอบนี้เราได้เป็นโซเวียตบ้างนะหลังจากเป็นพันธมิตรมารัวๆปิดบ้านปิดบ้านโอเคเก็บกล่องเอามาเก็บกล่องไปโอ้ได้อโพคาลิปมาว่ะโอเคไฟหน่อยเก็บกล่องนะเผื่อเราได้เปิดแมปไวๆจะได้ดีหน่อยนะไม่ได้ ThaiTay นี่แน่เลยเฮ้ยใครอ่ะคุณ ThaiTay นี่นะเอ้ยแล้วบุกเลยเหรอเฮ้ยเล่นเร็วเกิน ThaiTay มาเล่นเร็วเลยอ่ะเจอคนช็อตอะดิทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเร็วจัดโอ้โหจะเกมไวเลยเขาบอกเกมที่แล้วรอนานรอบนี้เล่นเกมเร็วโอ้ยเกมเร็วจัดมีคุณ ThaiTay อยู่ข้างบ้านครับเงินไม่พอแล้วด้วยโอ้ยเงินเราไม่พอเขาเป็นสองปั๊มเร็วกว่าดิ
Your assistance is required.
ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวแน่เลยครับเกมเร็วโดนลัดโดนลัดครับผมเรียบร้อย <laughs> จี จี เกมไวมากเกมน้อยคอยนานไปเกมนี้โอ้ยอมเข้ามาแบบออกรถถังตรงนี้เลยอ่ะโอ้เขาไปบ้านคุณอีดอกต่อเลยอ่ะน่าจะกดเก็บกดกับเกมที่แล้วที่จบเร็วมานะไม่รู้ใครไปปิดเขาโอเคเกมนี้น่าจะเร็วเดี๋ยวผมรอห้องนี้ต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอัดเอาคลิปเนี่ยไปรวมกับคลิปอ่าที่โดนเกมเร็วเหมือนกันแล้วกันนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Petechee นะครับผมแล้วก็ยังอยู่ห้องพี่ ThaiTay อยู่เช่นเคยนะครับผมมานี่คิดว่าน่าจะเกมท้ายละวันนี้พอละเล่นไปค่อนข้างหลายเกมแล้วครับผมเมื่อกี้โดนเกมเร็วไปนะ เราต้องป้องกันให้ดีกว่านี้ละเกมเร็วเนี่ย
Construction complete. Building captured.
โอ้โดนโดนไอ้นี่
Unit lost. Construction complete. New construction options.
โอ้โดนไอ้นี่ยับเลย
Construction complete. New construction options. Building.
โอ้ยไม่ทัน
Our base is under attack.
โอ้ลบต้นไม้เข้ามา
Under attack.
เข้ามาทำไมเนี่ย
Repairing. Unit ready. Ore
แย่แล้วเราทำอะไรช้าไปหมดเลย
Unit ready. Training. New construction options. Unit ready.
เข้ามาได้ไง
Unit ready.
เอาไป
Unit ready. New rally point established. Unit ready.
โอเค
Building.
น่าจะไปสปายคนอื่นน่าจะยังยากครับ
Unit ready. Unit
ใครสีเลยมั้งเนี่ยคนนี้ดอกสีไอ้นี่โอเคสีส้มข้างบ้านเราเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแต่เราเคยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะน่าจะได้อยู่
Construction options. Building. Construction complete. Building. Construction complete.
สปายมา
Unit ready. Ore miner under attack.
โอ้ย
Reinforcements ready.
แต่เราไม่ต้องไอ้นี่เท่าไหร่นะครับไม่ต้องเปิดแมปมาก
Ore miner under attack.
เพราะว่าเราเป็นพันธมิตรนะครับ
Unit ready.
กิสลี่พอละพอละเราไม่ได้เล่นเกมรักแบบนั้นละ
Unit ready. Unit lost. Building. Unit ready.
โอเคอันนี้ก็ต่อฐานไปก่อนนะครับผม
Unit ready. Building. Construction complete.
มองไม่เห็นเลย
Unit ready.
เดี๋ยวต้องซื้อดาวเทียมละไม่ไหว
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
เราเป็นคนโดดร่มเหรอ
Construction complete. Unit ready.
อุ้ยน่าสนใจนะบ้านสีแดงเอาฮอมา
Construction complete.
สองลำ
Building. Unit ready. Unit lost.
น่าสนใจครับโอ้ยมีหมาตรงนี้โอ้มีคนไปแล้วเหรอเนี่ยเกมไวจัดอะ
Construction complete.
นี่ไงคุณ ThaiTay อีกแล้วครับเล่นเกมเร็ว
Unit ready.
เกมเร็วไม่หยุดหย่อนนะครับ
Construction complete. Unit ready. Building. Building. Unit ready. Construction
เราต้องออกไอ้นี่นะ เอ็ม ซี บี มา
New construction options.
เฮ้ยจะแคมป์เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Unit lost.
โดนแคมป์โดนแคมป์
Unit lost.
ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวว่ะจำนวนยังมีไม่เยอะครับ
Unit ready. Unit lost. Our base is under attack. Ore miner under attack.
เขาจะแคมป์เรา
Unit lost. Building. Construction complete. Unit ready.
เฮ้ยเขามานั่งตรงนี้เลยวะ
Unit lost.
Unit ready. Unit lost. Building. Unit lost.
โดนแคมป์หมดทุก คน
Unit ready. Repairing.
ไม่ไหว
Building.
ชอปเปอร์มันแข็งแกร่งกว่าพิซึมนะ
Construction complete. Unit ready. Building.
ต้องเน้นคนบินหน่อย
Unit ready.
เขาพยายามจะ spy เราเหรอไม่ใช่ดินั่นมันสีน้ำเงิน
Construction complete. Unit ready.
ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา
Cannot deploy here. Building. Construction complete. Unit ready.
เดี๋ยวเราไปสองลำครับทุกคน
Building. Unit ready.
เอ็ม ซี วี เราออกมายังอ่ะ ออกมาแล้ว แต่ออกมาเพิ่มก็ได้ กลางเพิ่ม กลางเพิ่ม
Unit ready. Construction complete.
โอเค
Building. Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit ready.
เปิดแมปอีกแล้วเหรอ
Unit ready. Building. Unit ready.
โอเค ไปเก็บกล่องปะค่อยๆ นะ
Unit ready. Unit promoted. Construction complete. Unit ready.
เฮ้ยจะแคมป์ จะแคมป์
Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Unit lost.
ผมไม่เหลืออะไรเลยวะ
Unit ready. Unit lost. Unit lost.
โอ้ยอย่างนี้ต้อง
Our base is under attack.
ต้องใช้นี่แล้ว ว่ะ
Unit ready.
ต้องใช้คนวาร์ปว่ะ
Building. Unit lost. Construction complete.
คนบินไม่ไหวครับ
Building.
ไปซื้อฐานคนมาเยอะๆเลย เดี๋ยวผมวาร์ปเอาบ้านเขาเลยนะ
Construction complete.
บ้านเขายังไม่มีสำรองมั้ง
Unit lost. Building.
chopper เยอะขนาดนั้นอ่ะ แป๊บเดียวแตกครับ
Select target. Construction complete. Cannot deploy here. Building. Our base is under attack.
ตอนนี้ไม่กี่ อันอ่ะ หลายฐานอยู่
Unit lost. Unit ready.
โอ้ยไฟดับ
Construction complete. Low power.
ยิงฐานไฟผมจะดับเลย
Building. Unit ready.
ยังไม่ซื้อบ้านใช่ไหม ซื้อแต่ chopper
Construction complete. Building.
เดี๋ยวนายต้องโดน
Unit ready. Construction complete.
เลขแปดไป
Unit ready. New rally point established.
ยิงบ้านไป
Unit lost.
เฮ้ยมันซื้อแล้ว
Unit ready. On hold. Unit lost. Cancelled. On hold.
โฮไปก่อนโฮไปก่อน
Reinforcements ready. Unit ready.
เขายิงพื้นละ
Building. Construction complete. Unit ready.
ไปซื้อไปยิง ฟรี
Unit ready. Building. Cancelled.
นี่เขายังไม่ cancel ยิงพื้น โดนดิ
Training. Unit lost.
เขา cancel ยิงพื้นละ
Construction complete. Unit lost.
แล้วสีเขียวใครมาช่วยเราด้วยสุดยอด
Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
เฮ้ย กลับมาก่อน
Our base is under attack. Unit ready.
โอ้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 
Building. Unit lost.
ซัปเปอร์มันยิงไกล มากเลยนะดูดิ
Unit ready. Unit lost. Repairing. Unit ready.
ยิงโคตรไกลอ่ะ
New rally point established. Unit ready.
ไม่มีที่เลย
Unit ready.
มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Unit ready. Ore miner under attack.
โอ้โดน ยิงอีกแล้ว
Unit ready.
อืม chopper น่ารำคาญจริง
Unit ready. Unit ready.
โอ้เขาบุกกันยับตอนนี้
Unit ready. Unit ready.
ขอฟาร์มก่อนนะครับ
Building.
พอดีวุ่นวายกับสีแดงนิดหน่อย
Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready. Unit ready.
ไม่มีที่เลยตรงนี้
Structure sold. Unit ready. Unit ready.
โอ้โดน chopper ข้าง อีกข้างหนึ่งก็
Our base is under attack.
chopper เนี่ย
Unit lost.
โอ้โหไม่มีที่
Unit ready. Unit ready.
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
Repairing. Unit lost.
นี่ก็เป็นสองสัญชาติสิแล้วโอ้ย
Unit ready.
อันนี้พับ เลย
Our base is under attack.
อ่าไฟดับเลย เราไปยิงสวน
Unit lost. Our base is under attack.
โอ้ย โอ้ยเขาใส่เขาใส่
Unit lost. Unit promoted.
ทำไงดีวะเนี่ย
Building.
ลำบากอีกแล้วโดนช็อปช็อป chopper เฝ้าสองฝั่งเลยอะ
Unit ready. Unit lost. Training. Unit lost. Unit ready.
จัดการไอ้ลำนี้ก่อนดิ ไม่ไหวละ
Reinforcements ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
ไม่ไหว ไม่ไหว
Unit ready.
เราต้องตุนนะนะ
Unit ready.
ฮะทัพเราเริ่มเล็กแล้วครับ
Building. Unit ready.
พื้นที่เรามีน้อยด้วยครับ
Construction complete. Unit ready.
พยายามจะมองหาเหลี่ยมเอา spy อยู่นะ
Unit ready.
แล้วฮอผมไปไหนหมดแล้วอ่ะ
Unit ready. Building.
หรือแตกหมดแล้วเนี่ย
Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
วาร์ปมาหน่อยเผื่อไปปักปั๊ม
Unit ready.
ฮอผมไปไหนอ่ะ
Unit ready.
เนี่ยฮออยู่นี่
Unit ready.
ไปตอนนี้ไม่ได้ รถสอยสามบ้างเต็มไปหมดเลยครับ
Unit ready.
เอาฮอเบอร์สองไปกัน เฮ้ยโถเอ้ยมันกลับมาทำไมอ่ะ
Training. Unit ready.
โอเคบักแป๊บนึง
Unit ready. Unit speed upgraded.
โอเคบักไปปั๊มหนึ่งครับ
Unit ready. Building. Unit ready.
เขาแล่ ยิง
Construction complete.
นั่นแหละอ๋อถึงป้อมด้วยนะ
Unit lost. Building.
โอเคเขายังไม่ทำลายทิ้งก็ยังบักไปนะครับ
Unit ready. Construction complete. On hold. Cancel. On hold.
เดี๋ยวผม
Unit ready.
โอเคเดี๋ยวเรา จัด
New rally point established.
คนวาร์ปหน่อย
Training. Unit ready. Unit lost.
โดดมันเนี่ย มันโดนคนช็อตก่อนนะเนี่ย
Unit lost. New rally point established. Unit ready. New rally point established.
โอ้นั่นก็โดนไอ้นี่
Unit lost. New rally point established. Unit ready. Unit lost.
เอาตรง นั้นตรงนั้น
New rally point established.
ป่วนป่วนไป เลย
Unit ready. On hold.
โอเคเขาไอ้นี่ละเขายิงพื้นละ
On hold. Unit lost. Training. New rally point established. Unit ready. Building.
เขายิงพื้นแล้วโดนเข้าอ่ะนั่นนะ
Unit ready.
ฮอผมยังเหลืออยู่
Construction complete.
แต่ไปไม่ได้ครับ
Unit ready. Building.
ไม่มีพื้นที่ได้เลยอ่ะโอ้ตรงนี้บ้านว่างนะ ทำไงดีทีนี้
Unit ready.
ค่อน ข้าง
Unit ready.
ลำบากนะครับ
Building.
สีแดงเนี่ยก็เหลืออะไรไม่เยอะแล้วนะเพราะเขาโดนสีเขียวเล่นอยู่เรื่อยๆครับ
Construction complete.
เอาละสี ส้ม
Our base is under attack.
คุณอีดอกต่อมาหาผมละ
Unit lost. Building.
เอาแล้วนิวเคลียร์ในบ้านอีกแล้วเหรอ
Construction complete. Unit lost.
มาอีกแล้ว
Repairing.
Unit ready.
โอ้โดนยิงอีก
Unit lost.
โอ้ยชิบ หาย
Unit ready.
เรายิงไม่มีที่เล่นอยู่นะครับ
Building. Unit lost. Ore miner under attack. Our base is under attack.
ยิงทิ้งไปเลย โอ้เราเสียฐานรถถัง
Unit lost. Repairing. Building. Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรง นี้
Unit lost. Unit lost.
โอ้ยตรงนี้เสียเยอะ
Unit ready. Unit lost. Unit lost. Construction complete. Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยลำบากแล้วครับ
New construction options.
โดนนิวเคลียร์ไม่หยุดเลย ครับ
Unit lost.
โดน นิวเคลียร์อีก
Our base is under attack.
ลูก
Ore miner under attack.
โอ้เราซัดกับแดงแล้วมาเจอคุณดีดอกปวนอีก
Unit lost. Unit lost. Unit promoted. Construction complete. Unit lost. Unit promoted.
ไม่เหลืออะไรแล้ว
Cannot deploy here. Our base is under attack. Unit lost.
พลังสองสัญชาตินี่มันน่ากลัวจริงครับ ไอ้ดาวเทียมขึ้นเสร็จแล้วก็นิวเคลียร์ต่อเนี่ย
Unit ready. Building.
โอ้ยโดนอีก แล้ว
Unit ready.
โอ้ยแล้วเราวับหนีทำไมอ่ะ
Unit lost. Building. Unit ready. Construction complete.
โอ้ ยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยโดน
Our base is under attack.
โอ้
Ore miner under attack.
กูก็ โดนเยอะกว่าวะเขาก็โดนนะแต่โดนไม่เยอะ
Unable to comply. Building in progress. Building. Unit lost. Low power.
ไฟดับ มาแล้ว
Our base is under attack. Unit ready.
ไม่เหลือรถ ไม่เหลืออะไรแล้วอะเกมเนี้ย
New construction options. On hold.
ไม่ไหวไม่ไหวโดนเกมเร็วอีกแล้ว
Cancel.
แต่ก็ไม่เร็วมากนะ
Unit ready. Unit lost. Our base is under attack. Ore miner under attack.
พลังนิวเคลียร์ แบบน่ากลัว
Our base is under attack.
จริงๆครับ ไม่ไหวครับ ยอมแพ้นะครับ
Low power.
แต่ คลิปนี้ผมจะเอาไปลงกับไอเกมเร็วสองอันแล้วกันนะ
Unit lost.
ครับ โอเคไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
Unit lost. Construction complete.
ไม่ไหวจริงครับ เจอสองสัญชาตินิวเคลียร์เนี่ย
Unit promoted. Our base is under attack.
ยอม ไปละ
Unit lost.
บายครับ